สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าวันนี้ทำอย่างกินอีกเนาะยายนี้เนี่ยยายนี้ตำส้มโอได้ค่ะ ใส่อย่างเด ใส่อะไรรู้ไหม ใส่กระเทียมกับพริก แล้วก็ แล้วก็ชูรสแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ไอ้รสดีนิดนึงนะคะพี่น้อง แล้วก็ใส่ใบ ใบไอ้เนี่ยใบผักชีเลื่อยด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาลน้อยเด้อแซ่บค่ะแซ่บค่ะเห็นบ่ <laughs> เดี๋ยวนี้นี่ก็สิตำส้มตำไปเด้อค่ะพี่น้องอืมตำแตงเด้อค่ะพี่น้อง เห็นบ่ น่ากินบ่พี่น้อง <laughs> น่ากินว่าจ้า นี่ ของอร่อยอร่อยนะคะ จัดไปจัดไป มันกินยังไงมันแบบเฮา ท้ายท้องดีเนาะพี่น้องเนาะกินแบบนี้เนาะสบายสบาย แต่นี้นี่ก็สิ ตำแตงสักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องอืมอันนี้สิตำแตงสักหน่อยเด้อ แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกล่องวางไว้ตรงนี้ดีกว่า มันจะเห็นดีกว่ากันเยอะมันมืดบ่พี่น้องมันมืดเนาะ อืมยังสิดีกว่า มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอ้ยกล้องก็ได้เนาะเอ้ยเดี๋ยวกัน <coughs> นี่ เห็นปะ ทีนี้ก็เดี๋ยวกระเทียม นี่จะเอากระเทียม กระเทียมกับพริกทั้งน้อยด้วยค่ะพี่น้อง ตำนี่นี่ตำ ตำไอ้นั่นตำส้มโอนะคะ ทีนี้เราก็จะตำแตงนะคะอืม เห็นปะของกินเยอะแยะบ้านเฮาโอ้ยบ่อึดบ่อยากพี่น้อง จะกินแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่พริกสัก กินบ่เผ็ดนะคะพี่น้อง ใส่พริกแค่ สองเม็ด สามเม็ดสามเม็ดก็พอ เผ็ดหลายบ่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ยาก <laughs> เห็นปะ เอ้ยตำตำตำนะคะ อืม ได้ส้มโอแล้วนี่ นี่ส้มโอ ตำส้มโอถ้วยหนึ่งแล้วนะจ๊ะ ที่นี่ก็สิตำบักแตงตัวที่เนี่ยโอเคนะคะ ตำบักแตงต่อนะคะพี่น้อง <laughs> มากินน้ำกันนะจ๊ะ มากินน้ำกันเด้อ